ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันโดยมีผมอาจารย์ kendo koty จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ต้องขอสรุปผลกับเมื่อคืนนะครับที่อาจารย์ให้ไว้นะครับเมื่อคืนก็คู่อังกฤษนะครับอาจารย์ให้อังกฤษครับชนะ 1-0 ครับก็ไม่ได้เสียนะครับเจ้ากันไปส่วนอีกคู่หนึ่งครับคู่ฮอลแลนด์กับยูเครนอาจารย์ให้รองยูเครนนะครับก็ยูเครนชนะฮอลแลนด์ชนะไป3-2นะครับก็เจ้ากันไปครับ ทั้ง2ตัวเลยครับเมื่อวานนี้ใครครับที่อยากติดตามอาจารย์นะครับที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ kendo koty ครับหรือว่าใครที่ จะติดตามอาจารย์ที่หน้าแฟนเพจของอาจารย์นะครับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันครับหรือทีเด็ดหลังโกครับอาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอลตารางการแข่งขันฟุตบอลและผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับลงไว้ที่นี่ทุกๆวันเลยครับกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับหรือว่าใครอยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์นะครับก็ add ไลน์มาที่ kendo koty 789 ได้เลยครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP และได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับหรือใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ก็ add ไลน์ไปที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาครับท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายครับ add กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันวันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูโร 2020 ครับวันนี้2คู่2ตัวเช่นเคยนะครับ คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติโปแลนด์ครับพบกับทีมชาติสโลวาเกียครับคู่นี้เตะกันเวลา 5 ทุ่มในบ้านเรานะครับ เราไปดูฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของทั้งคู่ที่ผ่านมานะครับเอาทีมโปแลนด์ก่อนนะครับ ที่ผ่านมามีอะไรกันบ้างก็ไปดูเป็นโปแลนด์นะครับเจอกับ ฮอลแลนด์นะครับแพ้ไป1-2นะครับเจอกับฮังการีก็เสมอกันไป 3-3 เจอกับ อันดอร่านะครับชนะอันดอร่า 3-0 นะครับแล้วก็เจอกับอังกฤษก็แพ้อังกฤษไป 2-1 แล้วก็เสมอรัสเซีย 1-1 แล้วก็ เสมอไอร์แลนด์นะครับ2-2ครับเป็นการชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของสโลวาเกียนะครับมีอะไรบ้างก็เป็นการแพ้เช็ค 2-0 นะครับแล้วก็เสมอไซปรัส 0-0 เสมอ มอนต้านะครับ 2-2 แล้วก็ ชนะรัสเซีย 2-1 เสมอบัลแกเรีย 1-1 แล้วก็ เสมอออสเตรีย 0-0 นะครับเป็นการชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 1 นะครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูนะครับมี 6 นัดนะครับก็เป็น สโลวาเกียนะครับ ชนะโปแลนด์ 4-1 แล้วก็เสมอโปแลนด์เสมอสโลวาเกีย 2-2 แล้วก็สโลวาเกียชนะโปแลนด์ 2-1 โปแลนด์แพ้สโลวาเกีย 0-1 โปแลนด์ชนะสโลวาเกีย 1-0 และครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็เป็นโปแลนด์แพ้สโลวาเกีย 0-2 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้ครับทีมโปแลนด์นะครับผลงานโดยภาพรวมๆที่ผ่านๆมานะครับอาจารย์มองว่าผลงานยังไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่า 6 นัดหลังสุดรวมทุกรายการเก็บชัยได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับแถม 2 นัดล่าสุดก็เสมอทั้งหมดด้วยนะครับ ถือว่าไม่โดดเด่นอะไรมากนักนะครับส่วนทีมชาติสโลวาเกียครับผลงานโดยภาพรวมๆที่ผ่านๆมาอาจารย์มองว่า ฟอร์มของพวกเขานะครับยังดูไม่ถึงกับดีมากนักเพราะ 6 เกมหลังสุดรวมทุกรายการก็ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่เสมอถึง 4 เกมด้วยกันถือว่าเล่นได้เหนียวแน่นเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับต้องลงประเดิมสนามกับโปแลนด์นะครับ ตามชั้นบอลนะครับพอๆกันดูว่าสูสี กันเลยทีเดียวนะครับ เรทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้ ไปดูก่อนนะครับ ให้โปแลนด์นะครับ เป็นต่อครึ่งควบลูกนะครับครึ่งควบลูกนี่ครับลบ88ต่อกลับนะครับได้น้ำ93นะครับ ได้เต็มเสีย93ครับส่วนสูงต่ำเปิดมา2ลูกครับ2ลูกลบ92ต่อกลับ เสียน้ำ84นะครับ ต่อได้น้ำ84ก็เสียเต็มนะครับราคาแบบนี้นะครับน้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดโกตี้จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงนะครับไปที่ ให้ลองไปดีกว่าครับวันนี้ มองกันตามชื่อชั้นนะครับและผลงานรวมๆที่ผ่านๆมาของทั้งสองทีมนะครับดูแล้วไม่ได้เหนือมากกว่ากันมากนักนะครับผลงานออกไปทางเสมอซะส่วนใหญ่เลทออกมาแบบนี้ถือว่าแพงทีเดียวนะครับอาจารย์จึงเลือกให้ลองไปครับโอกาสที่ทั้งคู่จะจบเสมอกันในวันนี้นะครับก็เป็นไปได้สูงทีเดียวนะครับอาจารย์จึงมองว่าให้ลองสโลวาเกียไปดีกว่าครับคู่นี้ สำหรับคู่ที่2วันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติสเปนนะครับพบกับทีมชาติสวีเดนครับคู่นี้เตะเวลา 2:00 นในบ้านเรานะครับ ไปดูฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของทั้งคู่ที่ผ่านมาก่อนนะครับ ทีมสเปนก่อนครับ ที่ผ่านมาก็มีเสมอสวิต 1-1 นะครับแล้วก็ชนะเยอรมัน 6-0 เสมอกรีซ 1-1 ชนะจอร์เจียนะครับ 2-1 ชนะโคโซโวนะครับ 3-1 แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็เสมอโปรตุเกสครับ0-0 นะครับเป็นการชนะ 3 เสมอ 3 ครับ ส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังสุดนะครับของสวีเดนนะครับ ไปแพ้ให้กับฝรั่งเศส 4-2 แล้วก็ชนะจอร์เจีย 1-0 ชนะโคโซโว 3-0 ชนะเอสโตเนียนะครับ 1-0 แล้วก็ชนะฟินแลนด์ 2-0 แล้วก็ชนะอาร์เมเนีย 3-1 ครับครั้งสุดท้ายนะครับเป็นการชนะ 5 แพ้ 1 ครับส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับก็ย้อนไปดูนะครับเป็นสเปนชนะสวีเดน 1-0 สวีเดนชนะสเปน 2-0 สเปนชนะสวีเดน 3-0 แล้วก็สวีเดนแพ้สเปน 1-2 สเปนชนะสวีเดน 3-0 และครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะครับก็เป็นสวีเดนเสมอสเปน 1-1 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับทีมสเปนนะครับผลงานโดยภาพรวมๆที่ผ่านมานะครับอาจารย์มองว่าพอใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นมากนักเพราะว่า6เกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเก็บชัยมาได้แค่3เกมเท่านั้นเองและก็เสมอไป3เกมยังถือว่าฟอร์มไม่ถึงกับดีมากนักนะครับ ส่วนทีมสวีเดนผลงานโดยภาพรวมๆที่ผ่านๆมานะครับอาจารย์มองว่าผลงานของพวกเขาถือว่าดีใช้ได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะ6เกมหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองและยังชนะมา5เกมรวดติดต่อกันอีกแล้วด้วยนะครับถือว่าฟอร์มที่ผ่านมาดีเลยทีเดียววันนี้นะครับต้องลงประเดิมสนามพบกับทีมกระทิงดุอย่างสเปนน่าจะใส่กันสนุกแน่ๆครับคู่นี้เดี๋ยวต้องดูราคาเปิดกันอีกทีนะครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับนี่ครับให้สเปนนะครับผมเป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง ลบ99นะครับต่อกับเสียน้ำ94สูงต่ำเปิด2ลูกครึ่งนะครับลบ92ต่อกับได้เต็มเสียเต็มครับ ลบน้ำ10นะครับ ราคาแบบนี้นะครับน้ำแบบนี้ อาจารย์ kendo koty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองสวีเดนไปดีกว่าครับวันนี้พูดถึงตามชื่อชั้นนะครับและศักยภาพทีมสวีเดนดูว่าเป็นรองนิดๆก็จริงนะครับแต่ถ้าดูจากสถิติที่เจอกันมานะครับบวกกับฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมา 5-6 เกมหลังสุดนะครับสวีเดนไม่ได้เป็นรองเลยนะครับเลทเปิดมาสูงขนาดนี้อาจารย์มองว่าเลือกเชียร์ลองมีลุ้นมากกว่านะครับเต็มที่นะครับวันนี้ก็แค่เบียดชนะเท่านั้นแต่โอกาสที่จะแบ่งแต้มกันไปก็มีสูงทีเดียวนะครับ จึงว่า ให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผล2คู่วันนี้นะครับที่อาจารย์ให้ครับก็คือให้ลองสโลวาเกียและให้ลองสวีเดนไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้เพื่อนๆครับย้ำว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของอาจารย์นะครับเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับหรือว่ามีคู่บอลไหนคู่บอลในดวงใจนะครับก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนทัศนคติกันได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเพื่อที่ว่านะครับเป็นแนวทางให้พี่ๆเพื่อนๆท่านอื่นๆนำไปวิเคราะห์ได้ฟังและใช้กันบ้างนะครับ เม้นกันมาเยอะๆได้เลยนะครับก่อนจบคลิปวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์นะครับก็แอดไลน์กันมาที่ kendokoty789 ได้เลยครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์นะครับก็แอดไลน์ไปที่ @copa789 ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้ามีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมานะครับท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายนะครับแอดกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันผมอาจารย์เคนโดโกตี้จอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ